โอ้โห จุดชมวิว
พ่อโกให้คะแนนความแรงหน่อย ไอ้น้ำขึ้นเลย
ไอ้น้ำขึ้นเลย ก็จะลงไปที่น้ำตกห้วยแก้วใช่ไหม
สรุป อันนี้ให้กี่เปอร์เซ็นต์ครับพ่อ
โอ้ตรงนี้สูงเหมือนกันนะ
อันนี้ให้ก็หน้าผาตรงไหนที่ครูเขามาโดดอ่ะที่เป็นตำนานความรักอ่ะพ่อ
ไป ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ตรงนี้ไงพ่อที่เขามานอน
หรอ
มา
เราต้องมีติดรถมาด้วยนะ เขาบอกว่าห้ามลงเล่นตรงนี้นะมันน่าจะลื่นโอ้โห ลื่นสไลด์อ่ะ สุดๆ นี่ลื่น อ่ะฮะ
แค่พาไปอ้อม
ใช่ นี่ลื่นลงไป
ตัวนี้ความแรงเท่าไหร่
นี่หาลาดของจริงลาดลงไปนู่นเลย
ถ้าตัวอันนี้ความแรงให้เท่าไหร่
ก็ไม่ได้แรงมากถ้าน้ำเยอะๆน่าจะแรง
ไม่อันนี้ความแรงให้เท่าไหร่
80 80เลย
พ่อโกขึ้นมา
ว่า
พ่อโกน้ำวนอ่ะ
ใช่
พูดเลยยังพอลงเล่นได้
อันนี้ประมาณเหมือนแค่น้ำเหมืองเองนะน้ำทั้งหมดนี่มีแค่นี้เองนั่นแหละทั้งหมดอ่ะใช่ไหม
แล้วพ่อโกคิดดูดิตอนที่น้ำป่าหลากมันจะเยอะขนาดไหน
อ่าฮะ
ตรงนี้ยังพอลงเล่นได้พอมันไม่แรง
อ่าฮะ ตอนนี้เด็กๆกำลังสนุกกันมากนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาชุดเปลี่ยนมานะครับ ตอนนี้
ไหวไหมไหวไหมเขื่อนเพชรอ่ะ
น้ำเป็นยังไงบ้างไอ้เฟสน้ำเย็นสบายไหม โคตรเย็นเหรอ อย่างนี้ถ้านอนลงไปนอนนี่น่าจะเย็นไหม ฮะ เย็นสดชื่นเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
วังบัวบาน
วังบัวบาน
แถมเราทำงาน
ฮะ
ไม่เล่าไม่ขี้เกียจเล่าแล้วแบงค์บอกว่าตำนาน
โอ้ตอนนี้ธรรมชาติแบบโอ้ยเพชรมีมอสขึ้นบนนั้นด้วย
พ่อบอกว่าผมฟังนะ
เดี๋ยวขอดูน้ำก่อน
ไอ้พวกที่ได้ไปช่วยตำนานก่อน
โอ้ มีคนมาเที่ยวเยอะครับที่นี่
พยายาม
เอ๊ะมีวิวด้วยนะจุดชมวิวเมื่อกี้
ก็ไปไม่แบบนั้น
ก็ เป็นช่วงสิ้นปีตอนนี้น้ำก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะครับอันนี้น่าจะเป็น แม่น้ำห้วยแก้วนะครับที่ไหลมา นี่เด็กๆมา
โอเค นั่ง
ชิวๆทำอะไร
นั่งดีๆโอ้ย
อันนี้อยู่นอกแผนใช่ไหมลูก แต่ก็โอเคไหม
โอเค
ได้มาแบบ สดชื่น กินขนม อันนี้เป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ซื้อมากินอร่อยไหม เราอร่อยเนาะ ก็ถ้า เมตตาเด็กๆก็ได้นะเนี่ย ขนมอะไรนะลูก ชื่อว่าอะไร
บิ๊กแบ็ค
โอ้บิ๊กแบ็กมาอร่อยเหรอ ชอบรสชาติอะไร
โนริสาหร่ายสาหร่าย
โนริสไลอ๋อ นี่ไอรสเดียวเลยเหรอ โอเค แบ่งพ่อโกกินบ้างเนี่ย กินจริงนะฮะเนี่ย กรอบอร่อยเนาะ ให้เยอะด้วย
เอาวะ
จบภารกิจแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มันมืดมากแล้วนะครับทุกคน มืดมาก เริ่มเย็นแล้ว ไปเลยครับ
รองเท้า
ช้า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 ไปแล้วเด้อ
ครับพ่อ พ่อได้ใส่แบบเอา
ดูที่นั่งของเรานี่เท่มากเลยอ่ะ
แต่พ่อโกดู
ก็คือกระสอบ
รองเท้า
ปุ๋ยนะครับ เราใช้กระสอบปุ๋ย